คลิปนี้เราจะพาทำกุ้งอบวุ้นเส้นอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เราจะใส่เห็ดหอมสด เครื่องก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมกลีบ แล้วก็มีมะแขว่น มีมันหมูแข็ง เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้ำมันหมูเอาหมูแข็งลงไปเจียวก่อน เจียวให้มันมีน้ำมันออกมา เราก็จะใส่เครื่องเทศลงไปเลยจ้า ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ กระเทียมกลีบ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะแขว่นค่ะ มะแขว่นนี้ก็จะช่วยให้ความหอมหอมมากเลย มีรากผักชีเพิ่มความหอมเข้าไปอีก เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ พอเจียวได้ที่กลิ่นหอมได้ที่แล้วก็จะเปิดฝาขึ้นมาเลยจ้า เราก็จะใส่ เห็ดหอมสดลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมสด แล้วก็จะปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่ง ปิดฝาไว้เราก็จะมาปรุงวุ้นเส้นกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสหอยนางรม2ช้อน ซีอิ๊วฝาเขียว2ช้อน ผงปรุงรส1ช้อนชา เราก็จะคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันเลยจ้า เพิ่มรสเผ็ดด้วย พริกไทยป่น เห็ดหอมสุกแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย เอากุ้งมาจับเรียงให้ดูดี กุ้งก็สุกง่าย วุ้นเส้นก็สุกง่าย เรียงกุ้งเสร็จแล้วก็ใส่ใบผักชีลงไปหน่อยนึง เพื่อความสวยงาม แล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งจ้า เสร็จแล้วกลิ่นหอมมากเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่กลิ่นนี้เขาบอกว่าหอมมาก กุ้งอบวุ้นเส้นเห็ดหอมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ